สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอาทิตย์ที่ 17 กันยายน 2566 เขียนโดย ดร.เสรี วงศ์มณฑามานำเสนอครับ DNA ใหม่ของสภา ด้อยค่า ด่าทอ ต่อว่า เสียดสี 2 วันเต็มๆที่ประชาชน ได้เห็นการแถลงนโยบายของรัฐบาล นำโดยนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสิน และการอภิปรายของสมาชิกรัฐสภา สิ่งที่เราได้เห็นได้ยินได้ฟัง ก็มีคนที่อภิปรายได้ดี มีการชี้แนะ มีการท้วงติง มีการถามเพื่อขอความกระจ่างของนโยบาย แต่ในขณะเดียวกัน สิ่งที่รกหูรกตาก็มีไม่น้อย สสของพรรคการเมืองหนึ่งเป็นเหมือนชาวคณะประดิษฐ์วาทกรรมในการอภิปราย แต่ส่วนใหญ่ไม่ใช่วาทกรรมที่ไพเราะชวนฟัง เป็นวาทกรรมที่จงใจแซะด้อยค่าด่าทอต่อว่า และเสียดสีนโยบายของรัฐบาล ไม่เพียงเท่านั้น ยังไพล่ไปแซะแขวะด่าด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่อีกด้วย เนื้อหาหลายอย่างเป็นความเท็จ หลายอย่างเป็นตรรกะที่บิดเบี้ยว การที่พวกเขาพูดจาแบบที่เราได้ยินได้เห็นนั้น เราไม่แน่ใจว่าเขาไม่รู้ เขาไม่มีข้อมูลจริงๆ หรือว่าที่จริงแล้วเขารู้ว่าความจริงคืออะไร แต่ก็ขอพูดจาด้วยเนื้อหาลีลาและถ้อยคำอย่างที่เขากระทำกันนั้น2 วันนั้น จะเป็นการแก้แค้นที่พรรคเพื่อไทยฉีก MOU แล้วจัดทัพใหม่หรือเปล่า เนื้อหาหลายเนื้อหามันไม่ใช่ แต่ที่แย่ไปกว่าเนื้อหาที่ไม่ใช่แล้ว การใช้ถ้อยคำของพวกเขาก็เป็นภาษาที่ชาวบ้านเรียกว่าภาษาตลาดล่าง จนบางคนบอกว่าสำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลจริงๆอันที่จริงแล้วสิ่งที่เราได้ยินได้ฟังได้เห็นใน2 วันนั้นก็ไม่ใช่สิ่งใหม่อะไร เพราะพวกเขาก็ทำกันแบบนี้มาตลอด จนอยากสรุปว่าที่จริงไม่รู้ที่รู้ไม่จริง หรือเรื่องจริงไม่พูดที่พูดไม่ใช่เรื่องจริง ขอชมเชยนายกเศรษฐาตอบโต้การอภิปรายแบบผู้ดีและแสดงความเป็นคนฉลาดได้ระดับหนึ่ง สามารถเก็บอารมณ์เกรี้ยวกราดเอาไว้ได้ แต่เชื่อว่าท่านคงจะเข้าใจแล้วว่าตลอด 4 ปีที่ลุงตู่เป็นนายกรัฐมนตรี ที่มาจากการเลือกตั้งตามครรลองประชาธิปไตยนั้น โดนด้อยค่ากล่าวหาด่าทอ ด้วยวาทกรรมและเรื่องราวที่เป็นเท็จนั้น จะต้องมีความอดทนอดกลั้นเพียงใด จะต้องมีความอดทนเพียงใดที่จะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานเพื่อพัฒนาประเทศชาติ เพื่อความผาสุกของประชาชน ถ้าหากไม่มีความอดทนอดกลั้น อาจจะท้อแท้จนถอดใจ ไม่ทนทำงานอยู่ท่ามกลางเสียงกลด่าด้วยวาทกรรมต่างๆนานาที่ไม่ใช่เรื่องจริง นอกจากจะโดนวาทกรรมของฝ่ายค้านแล้ว ยังต้องเผชิญกับสื่อมวลชนบางสำนัก และนักวิชาการบางคนที่ตั้งหน้าตั้งตาอวยฝ่ายค้าน ตอกย้ำถ้อยคำที่ด้อยค่าด่าทอ ประชดประชัน ส่อเสียดเสียดสี จะเป็นเพราะผลประโยชน์หรือความสะใจ หรือคิดว่าการกระทำเช่นนั้นเป็นความทันสมัย เป็นประชาธิปไตย หรือมีศีลเสมอกัน ก็ไม่อาจจะคาดเดาได้ ดังนั้น เมื่อท่านนายกเศรษฐาอยากทำอะไรให้ประชาชนก็นำเสนอมาได้เลย โดยไม่จำเป็นต้องใช้วาจาด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่ก็ได้นะ เพราะอย่างไรเสีย พรรคที่เพื่อไทยไปชวนมาร่วมรัฐบาลด้วย ก็เป็นพรรคที่เคยทำงานร่วมกับลุงตู่มาก่อน เมื่อมาทำงานร่วมกันแล้ว ก็ควรจะพูดจาให้เกียรติกัน จะได้ทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่น มองหน้ากันได้สนิทใจ ไม่มีอาการตะขิดตะขวงใจแต่อย่างใด ใจเขาใจเรานะท่านเศรษฐา เวลานี้ดูเหมือนพรรคร่วมเขาจะให้เกียรติคนของพรรคเพื่อไทยเป็นอย่างมาก ในฐานะที่พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล การแถลงข่าว การให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนของพวกท่านหลายคนในหลายๆ ครั้ง ยังไม่เลิกที่จะด้อยค่ารัฐบาลลุงตู่ว่าทำประเทศย่ำแย่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจ หรือแม้แต่เรื่องการจัดการกับวิกฤตการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 พรรคฝ่ายค้านกำลังสร้าง DNA ใหม่ให้สภาอย่างไม่น่าอภิรมย์ และนายกเศรษฐาก็ใช้ปัญญาและวุฒิภาวะในการตอบโต้ได้ดี ก็ขอให้ท่านรักษาการกระทำเช่นนี้ให้ได้ตลอดรอดฝั่ง ขอนายกเก็บอารมณ์ให้ได้ เมื่อต้องเจอวาทกรรมของฝ่ายค้านและคำถามของสื่อมวลชนบางราย หวังว่าท่านจะอดทนอดกลั้นกับความถ่อยเถื่อนของนักการเมืองบางคน ที่อาจจะมีการสำทับให้รุนแรงขึ้นโดยสื่อมวลชนบางสำนักและนักวิชาการบางคน อย่างไรก็ตาม แม้ว่าเราจะได้เห็นปัญญาและวุฒิภาวะของนายกเศรษฐาแล้ว สิ่งที่เรายังรู้สึกเป็นห่วงก็คือ นายกเศรษฐาจะมีโอกาสได้ใช้ความรู้และประสบการณ์ในการบริหารประเทศได้มากน้อยแค่ไหน นายกเศรษฐาจะเป็นตัวของตัวเองในการบริหารได้แค่ไหน และเมื่อท่านได้ยินได้ฟังการอภิปราย การท้วงติง และการให้ข้อเสนอแนะดีๆของสมาชิกรัฐสภาแล้ว ท่านจะฟังเสียงท้วงติงของสมาชิกรัฐสภาที่หวังดีต่อประเทศชาติบ้านเมืองหรือไม่ ท่านจะน้อมนำเอาคำชี้แจงคำชี้แนะไปปรับนโยบายหรือไปกำหนดแนวทางการทำงานของท่านหรือไม่ ท่านมีโอกาสจะพิจารณาได้เองหรือท่านจะได้เป็นเพียงผู้แสดงนำที่ต้องแสดงตามผู้กำกับบางคน ประชาชนยังมีภาพจำการหาเสียงของพรรคเพื่อไทยก่อนหน้านี้ได้เป็นอย่างดี คือมันเป็นเรื่องที่คนอื่นเป็นคนคิดและเพื่อไทยเป็นคนทำ และเมื่อทำแล้วประเทศไทยต้องพบกับความเสียหายมหาศาล หลายคนจึงเป็นห่วงเรื่องอิสรภาพทางความคิดของนายกเศรษฐา ไม่ได้คิดดูถูกท่านนะแต่อดห่วงไม่ได้เพราะประสบการณ์ในอดีตที่ไม่อาจมองข้ามได้ อีกเรื่องที่เชื่อว่าประชาชนหลายคนเป็นห่วงเป็นใยก็คือ พวกเขาหวังว่าท่านนายกและพรรคร่วมทั้งหลายจะไม่ใช้โครงการประชานิยมหาเสียงจนไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดกับประเทศชาติ อย่าทำอะไรให้ประชาชนมองว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อน อย่าทำอะไรให้ประชาชนเห็นว่าเป็นการคอร์รัปชันเชิงนโยบาย ถ้ารัฐบาลนี้ที่มีพรรคเพื่อไทยบริหารประเทศด้วยความซื่อสัตย์สุจริตด้วยความมุ่งมั่นสร้างประโยชน์ให้ประเทศชาติและประชาชนก็น่าจะอยู่ได้นาน เรื่องหนึ่งที่ท่านต้องระวัง อย่าให้เป็นน้ำผึ้งหยดเดียวหรือเป็นระเบิดเวลาที่จะสร้างปัญหาให้รัฐบาลจะต้องมานั่งแก้ไข นั่นคือเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายนั้น ท่านจะต้องทำทุกอย่างให้มีความชัดเจน รักษาความเป็นนิติรัฐของประเทศไทย ที่จะต้องดำรงนิติธรรมนะ อย่าตีเนียนนิ่งเฉย ประชาชนเขาติดตามอยู่นะ อย่าคิดว่าตอนนี้ที่เขาไม่พูดอะไรนั้นแปลว่าพวกเขาปล่อยผ่านแล้วนะ เวลานี้ความไม่พอใจอาจจะอยู่ในช่วงระยะฟักตัว และเมื่อพ้นช่วงเวลาของการฟักตัวจะเกิดอะไรขึ้น เราไม่อาจจะคาดการณ์ได้ แต่คงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ดังนั้น นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ปลัดกระทรวงยุติธรรม อธิบดีกรมราชทัณฑ์อย่านิ่งเฉยจนประชาชนไม่พอใจ ต้องปฏิบัติหน้าที่พิสูจน์หลักนิติธรรม และอย่าสร้างความหนักใจให้หมอทั้งโรงพยาบาลราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจเลยนะ ทุกๆท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทำให้ถูกต้องตามกฎหมายหน่อยเถอะ สำหรับฝ่ายค้านที่เคยเรียกหาความทัดเทียมมาโดยตลอดแสดงท่าทีรังเกียจความเป็นอภิสิทธิชนมาโดยตลอด แทนที่จะเปลี่ยน DNA ของสภา เป็นดินแดนแห่งวาทกรรมต่ำตมเชือดเฉือน ประชดประชันด้วยข้อความจริงบ้างไม่จริงบ้าง ลองปรับ DNA ของพรรคให้เป็นฝ่ายค้านที่มีประสิทธิภาพในการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลให้มีความถูกต้อง จะได้มีคนยกย่องเลิกปรามาสพวกท่านนะคะ Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดย ดร.เสรีวงษ์มณฑา มานำเสนอทุกวันอาทิตย์ สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบกระเป๋าผ้า ซึ่งทำจากผ้าทอญี่ปุ่นและผ้าลิขสิทธิ์ เน้นความประณีตสวยงามอย่างมีระดับ เป็นงานทำมือนับได้ว่าเป็นงานหนึ่งเดียวในโลก เพราะแต่ละใบจะไม่เหมือนกัน นอกจากนี้แล้ว เราสามารถออกแบบและตัดเย็บให้ได้ตามที่คุณต้องการ สวยทุกใบ เพราะใช้ใจทำ มีเพียงใบเดียวที่เป็นเอกลักษณ์ส่วนตัวของคุณ สนใจสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K OM Studio โทร 091 853 4455 ส่งทั่วประเทศ